อุปสรรคในการเดินทางไปน้ำตกแซพะแซปองไลเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ที่เส้นทางว่ามีความยากมีความลึกมีความอะไรต่างๆแบบ เกินศักยภาพ 4x4 standard แต่ความยากนั้นไปอยู่ที่ เส้นทางนี้มีรถ10ล้อรถพ่วง ที่เข้าไปขนสินค้าทางการเกษตรในเส้นทางร่วมอยู่ด้วย และหลายครั้ง จะต้องไปลุ้นเอาเองในเส้นทางว่า เราจะเจอรถ10ล้อหรือรถพ่วงขนาดใหญ่ขนาดนี้ติดหล่ม ขวางเส้นทางเราอยู่หรือเปล่า ถ้า10ล้อคันนั้นติดหล่มขวางเส้นทางเราอยู่พูดง่ายๆงานรอนี่ เวลามหาศาลแน่จะรอ3ชั่วโมง4ชั่วโมงต้องรอเขากู้รถ10ล้อ ที่ขวางทางเราก่อน ถ้าเกิดจุดนั้นเราสามารถที่พอจะเบี่ยงเส้นทางได้ก็โชคดีไปถ้าเบี่ยงเส้นทางไม่ได้ชนิดที่ว่าซ้ายก็ไปไม่ได้ขวาก็ไปไม่ได้ล็อกอยู่ตรงกลางเลย ภาษาบ้านๆเลยซวยครับ ซวยเวลาที่จะเดินทางต่อไม่ได้ โชคดีถ้าเจอ10ล้อ1คันขวางพอมีรูมุดก็มุดไปเหมือนในคลิปนี้เราพอมุดได้เราก็มุดไป ถ้ามุดไม่ได้นะครับ ซวยครับไม่รู้จะไปทางไหนครับซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้นะ เส้นทางรถยนต์แทรกเข้าไปไม่ได้ก็ต้องรอกู้แล้ววิธีการกู้รถ10ล้อพวกนี้ส่วนใหญ่เขาต้องเอารถไถรถแบ็คโฮนะครับจากอีกเมืองหนึ่งมาช่วยกันดึงมาช่วยกันลากงานรอ เวลาบานตะไทยเบอะเลยครับผมถ้าช่วงขาไปก็อาจจะสร้างอุปสรรคให้เราไปไม่ถึงน้ำตกแซพะแซปองไลได้ ถ้าในขากลับ ขาไปไม่มีปัญหามาลุ้นขากลับโอ้โหขากลับเจอเรียบร้อยแล้วออกมาปุ๊บ4 โมงเย็นเจอ โอกาสที่จะมืดค่ำคาเส้นทางมีสูงมากนะครับมีสูงมากบอกได้เลยนะครับผมเองจัดคาราวาน เดินทางเส้นนี้มานานได้แต่ สวดมนต์ว่าอย่าขอให้เจอ10ล้อขวางเส้นทางเลยนะครับถ้าเจอ10ล้อขวางเส้นทางนี้ งานงอกเลยครับงานเวลาบานเบอะเลย นะฮะบานเบอะชนิดที่ว่าคุณอาจจะรอ2ชั่วโมง3ชั่วโมงงั้นโชคดีไปรอ6ชั่วโมงแล้วคราวนี้บันเทิงเลยครับไม่ต้องไปไหนแล้วครับต้องตัดสินใจ ว่าจะหันหัวกลับ แล้วมาวันใหม่ในวันรุ่งขึ้นหรือจะไปยังไงไปอีกทางหนึ่งยังไงมันไม่มีทางเลยนะครับที่จะไปเพราะมันต้องไปในเส้นทางนี้เส้นทางเดียวยกเว้นอ้อมไปเมืองสนามชัยซึ่ง100 กว่าโล นะฮะ หรืออ้อมไปทางถนนที่ไปทางดอนโขงนั้นอีกประมาณ100 กว่าโล มันเป็นไปไม่ได้เลย ก็ต้องลุ้นกันในเส้นทางนี้อันนั้นเป็นเส้นทางที่ผมบอกตรงๆว่าเวลาจัดคาราวานจะกลัวตรงนี้มากนะครับจะกลัวตรงนี้มากนะฮะ เพราะว่าเคยติดลักษณะแบบนี้มาแล้วในอดีตจนถึงขั้นไปไม่ถึงไปไม่ถึงนะครับไปไม่ถึงนั่นหมายความว่า ไปไม่ถึงน้ำตกนะครับไปไม่ถึงต้องหันหัวกลับก่อนและอีกวันหนึ่ง อีก 2-3 วันนะครับ ก็เข้าไปสู้ใหม่ ไปใหม่ไม่มีรถ10ล้อคันเดิมแล้วไม่มีแล้วทางหายไปเรียบร้อยแล้วเชื่อไหมครับว่าครั้งนั้นปี65เข้าไปเรียบร้อยแล้วไม่มี10ล้อคันเดิมติดแล้วโอ้โหขากลับมาติดอีกรอบนึงโชคดีมีทางเบี่ยงนะครับโชคดีมีทางเบี่ยง ก็เลยได้กลับ นะครับก็ออกมามืดค่ำเหมือนกัน ก็ออกมามืดค่ำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงไปน้ำตกแซพะแซปองไลเนี่ยเป็นการที่บอกตรงๆเลยว่าเป็นอะไรที่วัดดวงพอสมควรเพราะฉะนั้นรถยนต์ที่จะเข้าไปนะครับผมแนะนำเลยนะครับ คุณต้อง standby เตรียมรอจอดคาเส้นทางด้วยการคาเส้นทางนี่นะครับมืด ห้องน้ำนะครับต้องเตรียมพร้อมอาหารในรถต้องเตรียมพร้อมนะครับน้ำต้องเตรียมพร้อมอย่างอันนี้เห็นไหมครับ10ล้อติดกันเพียบเลยเนี่ยนะครับ10ล้อติดกันเพียบเลยอันนี้โชคดีนะครับในคลิปนี้โชคดีมีทางเบี่ยงนะครับถ้ามัน10ล้อมันล็อกกันอย่างนี้นะ5คันนะครับไม่ต้องพูดเลยครับวันนี้ไม่ต้องไปไหนนี่ข้างหน้าแอ่งแมงอยู่นี่ไม่รู้ต้องรอ กี่ชั่วโมงนะครับโชคดี มีทางเบี่ยง โฟวินตัดทุ่งเข้าไปด้านขวามือนี้นะครับตัดทุ่งเข้าไปขวามือ ไม่งั้นต้องรอกู้การกู้รถ10ล้อคันนี้ แน่นอนครับ จะต้องใช้รถไถ นะครับรถไถคงไม่พอต้องเป็นพวกแบ็คโฮตีนตะขาบนะครับมาเกี่ยวมาดึงผมเคยเห็นเขากู้ภัยอย่างนี้นะครับบางครั้งแบ็คโฮตัวเดียวนี้ยังไม่พอเลยนะครับที่จะดึงเข้ามาถ้าไปเจอแอ่งท้องช้างขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยครับเขาติดยุบไปตรงนั้นเขามีสัมภาระอยู่ข้างในด้วยครับไม่ใช่10ล้อตัวเปล่าเล่าเปื่อย มีสัมภาระเต็มเอียดเลยอัดลงไปนะแล้วทำไมเขาต้องมาหน้าฝนก็เขาก็ไป รับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่อยู่ข้างในในเส้นนี้เพราะฉะนั้นเส้นนี้คือเส้นที่น่ากลัวสำหรับในเรื่องของเวลาร่วมกับรถใหญ่รถ10ล้อ นะครับก็ต้องไปลุ้นเอา แล้วทำไมจะต้องไปน้ำตกแซพะแซปองไลในหน้าฝน ถ้าไม่หน้าฝนก็หน้าฝุ่นแล้วครับผมฝุ่นพูดตรงๆเลยครับหนาตึบเลยนะครับถ้าหมดฝนเมื่อไหร่เส้นนี้ก็บรรลัยอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือฝุ่นหนาฝุ่นหนาชนิดไส้กรองตันนะครับคุณต้องพกไปอย่างน้อยเนี่ยขาไปพก1อันขากลับพกอีก1อัน นะครับเป็นไปได้พก3อัน นะครับเพราะว่าวิ่งทางเลียบกลับประเทศไทยอีก1อันขาไปเนี่ยตันแน่นอนนะครับขากลับกลับออกมาอีกทีตันอีกรอบหนึ่งอีกกรองหนึ่งนะครับเคาะออกมาได้ฝุ่นเป็นขีดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นน้ำโคลนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นอภิมหาฝุ่นนะเพราะฉะนั้นคนและที่สำคัญในหน้าอื่นๆเนี่ย น้ำตกมันไม่มี ไปง่ายก็จริงนะครับไปง่ายก็จริงแต่ส่วนใหญ่คน ขับโฟวินในไทยก็ เลือกที่จะไปหน้าฝนนะอันนี้เราก็เห็นไหมครับเราตีวกออกมาจากหน้า10ล้อหน้างานตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็กำลัง เร่งกู้กันอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนพื้นที่ไปเราไปท่องเที่ยวเราเวลาเราก็มีจำกัด จริงๆการไปน้ำตกแซพะแซปองไลไปด้วยทั้งหมด3ทางนะ อันนี้คือทางที่1นะครับอันนี้คือทางที่1นะครับทางที่เราไป แล้วก็ลัดเลาะตัด ทุ่งหญ้าตรงนี้มานะครับโฟวินที่ไปทุกคันไม่จำเป็นจะต้องไปแต่งล้อโตอะไรใหญ่โตมากมายนะครับ standard นะครับ ถ้าคุณตามคลิปบก.มาตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับเป็น FC ตั้งแต่แรกเนี่ย คุณสังเกตรถบก.เองสิครับ ก็ standard ครับ standard หมายความว่าความสูงของยางก็ไซส์เดิมนะครับ265 60 R18 แล้วทำไมบก.ไม่ใช้ไปยางเบิ่มเทิม ก็ต้องการเป็นตัวแทนครับเป็นตัวแทนของคนที่ไปท่องเที่ยวว่าโอ้โหนี่บก.ก็ใช้ยางขนาดนี้ก็ไปได้ นะครับทริปนี้ใช้ยางของ BF Goodrich KO3 ก่อนหน้านั้นใช้ โยโกฮาม่านะครับ G015 นะครับก่อนหน้านั้นใช้มิชลิน ก็ขนาดเท่าเดิมตลอดนะครับไม่มีการ up size เพื่ออะไรครับเพื่อให้รถที่จะไปคาราวานกับบก.เนี่ยมั่นใจได้ว่า เอ้ยบก.ก็ใช้รถ standard ไม่โอ้ไม่ต้องไปวางคานนะครับไม่ต้องรถใหญ่โตขนาดนั้นโอ้ยนั้นมันง่ายไปถ้าคุณเอารถขนาดนั้นไปนะครับมันก็เหมือนกับคุณขับอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับง่ายไปหมดนะ เพราะว่าอุปสรรคมันไม่มีอะไรมากนะครับรถ standard 4x4 แตนๆก็ไปได้ยาง ST ก็ไปได้ยาง highway terrain ก็ไปได้ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนยางอะไรที่มันขนาดนั้นนะครับ แต่ทำไมของบก.ต้องเปลี่ยนไปเป็น KO3 นะครับก็เพราะว่าบางครั้งเป็นรถ service ครับต้องไปลากเขาไปดึงเขา นะครับถ้าไปตัวเปล่าเล่าเปลือยไปคันเดียวยาง highway terrain ยางที่มันแถมมาจากตอนซื้อจากโชว์รูมก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นนะครับรถที่ไปด้วยกันเนี่ยเป็นรถ standard ทั้งหมดไม่ต้องตกแต่ง อะไรทั้งสิ้นเวลาใครมาถามบก.ว่ารถ เดินทางคาราวานต้องตกแต่งอะไรไหมไม่ต้องครับไม่ต้องทำอะไรขอให้ 4x4 standard แค่นั้นนะเพียงพอแล้วนะครับ นอกนั้นก็ไปว่ากันเรื่องจุกจิกจุกจุกจิกจิกขอลากอยู่ตรงไหนหูลากอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นแค่นี้ก็ไปได้แล้วนะครับแล้วไปลาวใต้นี่นะครับ รถยนต์เนี่ยอย่างคันนี้ก็รถอายุระนามหลายปีดูแลมาอย่างดีไม่ได้จำกัดรถยนต์นะครับว่าโอ้โหรถต้องไม่เกิน10ปีนะครับ ไปได้ครับรถ40ปี50ปีก็ไปได้ถ้าวิ่งได้ไปลาวใต้เพราะมันไม่ไกลจากประเทศไทยแต่ถ้าเป็นประเทศจีนมาตรฐานบก.ยังมีอยู่ก็คือไม่เกินรับรถไม่เกิน10ปี นะเพราะฉะนั้น FC ที่รู้จักบก.ก็ รู้ข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างดีนะครับอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ให้พูดถึงในเรื่องของความเสี่ยงในเส้นนี้นะครับว่าจะเจอกับรถ10ล้อขวางเส้นทางครับ